สวัสดีครับ พบกับ TCL Tab สิบ LTE Gen 2 นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตที่น่าสนใจมากในงบประมาณ หกพัน กว่าบาท ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกคือเขาแถมปากกาให้ฟรีนะครับ เป็น stylus ที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็รองรับแรงกดด้วย อันนี้น่าสนใจมากนะก็ เข้ามากับหน้าจอขนาด ไอ พี เอส สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ ก็เป็นจอที่การแสดงผลใช้ได้เลย ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง เค ดูหนังฟังเพลงจดบันทึกต่างๆ ใช้ได้ได้ดีทีเดียวนะครับ รุ่นนี้มีลำโพงมากถึง สี่ ตัวคือฝั่งนี้ สอง ฝั่งนี้อีก สอง พร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type C ก็โดดเด่นพอสมควรสำหรับดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับ ด้านบนเป็นปุ่มกด power ปุ่ม volume แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะ ฝาหลังเนี่ยเป็นฝาหลังโลหะหมดเลยเรียบๆ มีเลือกสีเดียวถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็ปืนสีเทาๆแบบนี้ แล้วก็กล้องแปดล้านพิกเซล ก็สำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็รันบน Android สิบสาม นะ ก็ถือว่า โอเค ใช้งานทั่วๆไปกำลังดีนะครับ มีแอปพลิเคชันลงต่างๆ มาค่อนข้างครบแล้ว แล้วก็ลงผ่าน Play Store ได้ตามต้องการ โดยรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดนิดนึงคือความจุเขา หกสิบสี่ กิก ก็คือต้องใส่ Memory Card เพิ่มนะสำหรับใครที่ใช้งานแบบลงนู่นลงนี่เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ โดยรุ่นนี้เนี่ยรองรับ สี่จี แอล ที อี ด้วยอันนี้สำคัญมากและเป็นจุดขายหลักเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถโทรออกได้ มันมี dialer ข้างล่างครับ เหมือนกับมือถือเนี่ย แล้วก็สามารถกดเบอร์แล้วก็โทรออกได้เลย แล้วก็ต่อหูฟังบลูทูธนะ เพราะตัวนี้มันไม่มีพอร์ต สามจุดห้า อ่ะ เรื่องของการตั้งค่าต่างๆ เราก็จะเหมือนมือถือนะครับ เราใส่ซิมได้ เราก็สามารถปล่อย hotspot จากตัวแท็บเล็ตได้เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Next Vision ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับ Optimize การแสดงผลต่างๆนะครับ จะเป็นเกม เป็นวิดีโอ YouTube นะครับ เขาจะไปเข้าไปจูนสีอะไรต่างๆ ให้มันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็มี อ๋อ เขาสามารถตั้งค่าตัวปุ่มลัดนี้ได้นะครับ ว่าจะให้ทำอะไรยังไง มันเหมือนคล้าย gesture บน อ่า S Pen ของ Samsung นั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่า เรื่องของสเปคต่างๆนะครับ ก็มากับชิป Helio พี ยี่สิบสอง ที นะครับ จะเป็นตัวเดียวกับตัว Next Paper สิบเอ็ด เลย แรม สี่ กิก ความจุ หกสิบสี่ แล้วก็รันบน Android สิบสาม แบตเตอรี่ หกพัน อ่ะ เรามาดูตัวปากกากันนะครับ โดยปากกาที่เขาแถมมาคือเป็น TCL Stylus นะ ตัวนี้รองรับแรงกดที่ สี่พันเก้าสิบหก ระดับนะครับ เนี่ยมันจะมีเมนูลัดอยู่ข้างๆครับ ก็คือสามารถใช้งานเป็นแบบโหมดต่างๆได้เลย เดี๋ยวผมมาดู เรื่องของโหมดที่น่าจะได้ใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ก็คือเป็น e-signature นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้คุณสามารถเซ็นเป็น e-signature ได้เลย ก็เหมาะกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี เอาไว้แบบเป็น digital sign หรือเอาไว้แบบ อ่า เซ็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถเซ็นขึ้นไปได้นะครับ เนี่ย แล้วก็แบบ เซ็นไป อ่า แล้วก็กดเซฟไปซะนะครับ มันจะเซฟเป็นไฟล์ จี ไอ เอฟ นะครับ แล้วก็นำไปใช้งานใน อ่า เขาเรียกว่าเป็นพวกเอกสารอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เหมาะกับยุคนี้นะที่หลายบริษัทเขา อ่า สามารถส่งเป็นไฟล์ดิจิตอลได้แล้ว ไม่ต้องส่งตัวจริงไปนะครับ ก็ประหยัด ประหยัดเวลา ประหยัดทรัพยากรอย่างมากเลยนะ แล้วก็มี จี ไอ เอฟ Maker นะครับ มันจะเป็นกระดานเอาไว้เขียนนะครับ แล้วมันจะบันทึกเป็นวิดีโอให้ครับ อ่า ผมเขียนนะ อ่ะ ให้มันเพลย์ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิมมิคที่น่าสนใจแต่ก็ไม่รู้เอาไปใช้อะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี floating window ที่เหลือก็จะเป็นแบบปกตินะครับ แล้วก็มี new handwriting ก็คือเป็นแอป JNote ที่เขาแถมมากับตัวเครื่องนั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเหมือนกับ TCL สี่สิบ Next Paper นะครับ คือถ้าเราใช้ account เดียวกันเนี่ย มันจะซิงก์กันหมดเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งนะ โดยข้อดีของปากกาตัวนี้คือคุณสามารถวางมือบนหน้าจอแล้วก็เขียนได้เลยนะครับ เนี่ย มันเหมาะกับการแบบเลคเชอร์ก็ถือว่าดีนะ คือการตอบสนองการเขียนเนี่ย โอเค มันอาจจะไม่ได้เร็วมากแบบรุ่นราคาแพงแบบหมื่นกว่าบาท สองหมื่น up ของหัวเว่ยของ ซัมซุง นะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้งานได้นะครับ เนี่ย ผมว่าเรื่องของการตอบสนองสัมผัสการเขียนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันใช้ได้นะ คือไม่ คือมันเหมาะกับคนที่มีงบไม่เยอะอะ แต่เราจะซื้อแท็บเล็ตที่มีปากกามาใช้ไง แบบบางคนก็ไม่สะดวกที่จ่ายแบบหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย นี่ หกพัน กว่าบาทนะ สามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับ แล้วก็นอกจากตัว JNote เองเนี่ย ผมลงอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่น่าจะใช้งานได้ดีเหมือนกันก็คือตัว Bamboo Note นะครับ เป็นของ อ่า Wacom น่าจะไม่ผิดนะ ก็ตัวนี้จะมี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ซับซ้อนน้อยกว่านะครับ แล้วเราก็สามารถวาดนะครับ เนี่ยบนหน้าจออย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยก็สามารถวาดได้และเรื่องของการตอบสนองสัมผัสแรงกดต่างๆ ปากกาจะดีกว่าตัว TCL สี่สิบ Next Paper นะครับ จะเป็นปากกาคนละแบบกัน โอเค นอกจากนี้ก็มีกล้องนะครับ ความละเอียดที่ แปด ล้านเนาะ แล้วก็วิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ Full เอช ดี ตามปกติ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นคุณภาพอะไรมาก แบบถ่ายทรงงาน ถ่ายสแกนเอกสารนี้ซะมากกว่า ก็ประมาณนี้กับ TCL Tab สิบ LTE Gen สอง นะครับ จริงๆ รุ่นนี้ก็เอาเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับ สามารถใส่ซิมได้โทรออกได้ เขียนหน้าจอได้ และเป็นปากกาที่โอเคมากในงบประมาณแบบ หกพัน บวกลบนะครับ คุณมีแท็บเล็ตที่เอาไว้แบบทำงานเอาไว้เลคเชอร์นะครับ เอาไว้แบบวาดรูปเล่นๆได้อะไรอย่างเงี้ย และลำโพงดีมาก สี่ ตัว สามารถดูหนังฟังเพลงได้สบายๆเลย เรื่องของข้อจำกัดมันก็จะมีแค่เรื่องของความจุที่ให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับ หกสิบสี่ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยพอละ แรม สี่ กิกก็อาจจะทำให้มันอืดนิดนึงนะสำหรับการใช้งานแบบอย่างที่เห็นคือเล่นเกมเนี่ยเหนื่อยมากนะครับ เพราะชิปเก่าด้วย เดี๋ยวให้ดูเคสดีกว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเคสที่หามามันจะเป็นแบบอย่างนี้ครับ มันจะเป็นแบบฝาพับแล้วก็เป็นแถบกาวติดด้านหลังเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ลอกแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับ ต้องคิดดีๆว่าจะใส่ไหมนะครับ แต่ถ้าใส่มันก็จะมีข้อดีคือมันป้องกันรอย แล้วก็สามารถตั้งตั้งได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะจบเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ